เอาเลยครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง AT clover นะครับผมวันนี้ผมจะมา เอ่อรีวิว map ที่มีชื่อว่า Yes Yes Piece เป็นของพี่นาย วาย ซี เอช นั่นเองยูทูบเบอร์คนดังของเรานั่นเองนะ ถ้าใครไม่เล่นบอกเลยว่าเอาเอามันโคตรเก๋นะผมใครไม่เล่นบอกเลยโคตรเก๋นะอืมนั่นแหละโอเค อย่างแรกเลยวิธีการฟาร์มแบบนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมเนาะโอเค อย่างแรกเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มนะครับผมไม่ใช่ตรงนี้จุดฟาร์มแรกก็อยู่ด้านล่างนะครับผมนะนี่ลงไปเลยเนาะอืม แล้วผมลงไปเลยนะครับ เราจะเจอมอนใส่ชุดทหารเรือเวลหนึ่งแล้วก็ตีไปนะตอนแรกเราจะมีแค่ combat นะแล้วก็ตีไป นี่ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงตีไปครับตีไป ซึ่งการตีเนี่ยอื้อแม่งมอนแม่งแรงใช้โมจิอัดไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่ตายไม่ต้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค ก่อนอื่นนะครับผมซึ่งเกมนี้วิธีการฟาร์มก็ตามระดับเลย ซึ่งถ้าใครมีอาวุธระยะไกลอย่างเช่นดาบคาตานะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดซื้อนะ อันหนึ่งโอ้ยแม่ แม่ผมวิ่งวิ่งลำบากว่ะบักปอบอ่าขอโทษพี่นายไว้นะครับที่ด่าไปอย่างนั้นนะครับอ่ะจู้จู้ผมเจอแล้ว ตรงนั้นครับผมผมเจอแล้วผมนี่ครับผมมันจะอยู่ตรงหน้าจุดๆนี้นะผมหน้าจุดๆนี้ น่าจะมีคาตานะขายอยู่ สี่ร้อย บาทนะครับผม ถ้าเรากดซื้อคาตานะในราคา สี่ร้อย ไปเลยป้างเลย อุ้ยแล้วจะได้เป็นกล่องนี้นะเราสามารถ drop ได้นะ นี่ครับผมนะอืมดีมากเลยนะระบบดีมาก โอ้เรากดใช้ปุ๊บเราก็จะตายนะผม ซึ่งไม่รู้ทำไมถึงตายนะ ก็น่าจะตายอยู่แล้วแหละเออ โอเค แล้วเราก็จะได้คาตานะมาคาตานะมี skill skill เดียวนะผมเป็น skill ปัดขึ้นไปอย่างนี้นะ โอเค ก็ถือว่าเป็น skill แบบระยะไกลนะผมทำให้ทุกคนฟาร์มได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเออมันนั่นแหละ โอเค ซึ่งในมือถือเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ คือเขาแบบใส่ใจในคนในมือถือนะครับผมนะเกมเราก็กดฟันไปนะผมนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับฟาร์มไปเรื่อยๆจนเราเวลสักสามสิบอะพอเราเวลสามสิบเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะ โอเค พอเราขึ้นมาตรงนี้เราฟาร์มไปนะผมฟาร์มตรงนี้ถึงเวลแบบสักแบบแบบเยอะๆเลยอะแบบสัก สักสักสองร้อยอะเออนั่นแหละ ใครฟาร์มนะ ใครเล่นแบบนี้บอกเลยว่าเขาโคตรตึงนะครับผมก็อย่ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ผมนั่นเอง โอเค จุด restack ก็จะอยู่กับพี่นายไวคงนี้นะผมจะมี เอ็น พี ซี พี่นายไวอยู่นะพอเราพอเรากดไปแล้วก็จะได้ restack นั่นเองนะ restack ฟรีนะครับผมนะ restack เราก็อัพตรงนี้เลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วผมจะพาไปดูเกาะต่อไปก็คือเกาะหิมะนะครับผม ซึ่งใครไม่รู้ถึงจุดทางไปเกาะหิมะนะครับผม สมมติเราอยู่ที่ท่าเรือนะครับผมให้เรามาตรงนี้เลยนะครับผมนะสำหรับคนที่ปรับกราฟิกต่ำนะให้เราตรงไปตรงนี้เลยนะครับ อ่าเกาะก็อยู่ใกล้ก็ใกล้กันนิดเดียวนะครับผมนะนั่นแหละเออ เรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะเจอกับมอนเวลโคตรเยอะสองร้อยนะผมนะเรากดใช้ skill ใส่มันแบบตึงๆ oh my god โอเคแล้วผมให้เราตีที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับผมตีไปจนกว่ามันจะตายนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้ามันตายแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะแล้วเวลเราก็จะพึ่งนะครับทุยพึ่งอะไรอะเพิ่มนะครับผมโอเคพอตีที่นี่จนกว่าเวลเราสักสามร้อยนะผมให้เรามาตรงหลังนะจะมีบอสโง่ๆอยู่นะผมย้ำนะว่าเป็นบอสที่โง่ที่สุดนะผมนะโอ้ยคุณพูดแล้วไปไหนเชี่ย โอเคแล้วมันจะมีบอสเวลนี่เนาะบอสแบบค่อนข้างตึงนะ เราตีไปเรื่อยๆนะตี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 เออแล้วถ้าตีไม่ไหวนะเราก็อะไรไม่สู้ดีกว่านะครับผมโอเคประมาณนี้ตีไปโอกาส drop อะไรไม่รู้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไร drop นะครับผม โอเคด้านบนนี่จะมีอะไรไหม เราจะไปดูในบ้านนะว่ามีอะไรขายนะครับผมผมว่าเดาต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องขาย นั่นไง นี่นะ จะมีท่อแป๊บขายอยู่ในราคาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเท่าไหร่วะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทแล้วซึ่งคนขายก็เป็นตัวผมเองนะครับผมก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้นะครับท่อแป๊บนะครับผม โอเคหลังจากนั้นนะครับผมซึ่งพอเราฟาร์มเกาะนี้อ่ะจนถึงเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ดีวะเอาจนเวลสักพันห้าเลยแล้วกันนะเออ นั่นแหละครับ พอเราเวลหลักพันนะแล้วก็ประมาณนี้แหละ พอเราเวลพันขึ้นเนี่ยก็จะไม่สามารถมีมอนตัวไหนที่ทำอะไรเราได้แล้วก็ฟาร์มอะไรก็ได้ตามใจเรานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะไม่บอกวิธีการฟาร์มต่อนะเพราะว่าพอเราเวลหนึ่งพันเนี่ยก็ไม่มีใครที่กล้าจะมาทำอะไรเราได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวผลโมจิแล้วมาสอนเออวิธีการสุ่มผลนะผมซึ่งผลโมจิเนี่ย โอ้โหโอพิซซ่าทีวีลงคลิปสุดยอด skill Z นะครับผม เพียงเป็นการปล่อยนะครับผมเป็นการปล่อยเอ่อโมจิออกไปนะครับผมซึ่งเออผมไม่ได้อัพผลนะมันเลยอาจจะเบาๆนะครับเนี่ยผมผมไม่ได้อัพผลนะโอเคต่อไปเป็น skill ใครทัก Messenger มาวะโอเคต่อไปเป็น skill X นะครับผม เป็นการจับศัตรูแล้วก็เหวี่ยงลงพื้นนะครับผมเหมือนใน Blox Fruits เลยนะแต่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกเออ โอเคอุ้ยแล้วมันจะพามอนไปทำไมเนาะ โอเคต่อไปเป็น skill C นะครับผม skill C อ่ะ เป็นการทุบพื้นนะครับผมใช้โมจินะครับเป็นแบบโมจิแบบดำๆอ่ะเป็นเคลือบเคลือบฮาคิทุบพื้นเลยประมาณเนี้ยต่อไปเป็น skill V นะครับผม ว้าว ไปต่อยมอนสิไปต่อยมอนมาต่อยกูทำไมวะ <laughs> โอเคส่วนจุดสุ่มผลเนี่ยให้เราไปที่เกาะแรกเลยนะครับผมเนาะเกาะแรกเลย
นะครับผม
พอเรามาถึงที่เกาะแรกเนี่ย ให้เรามาตรงตรงนี้นะครับผมให้เราเติมทุกคนตามผมมาเลยนะครับผม อ่าให้มาตรงนี้เลยนะมันมันจะอยู่ใกล้ๆทางขึ้นตรงนี้นะ ให้เรามาตรงนี้เลี้ยวมาตรงนี้นะครับเลี้ยวทางซ้ายมาเลยนะ อืมเราเจอกับ เอ็น พี ซี สุ่มผลเอง ใช้เงินสองเท่าไหร่สองแสนแล้วโอ้โหโคตรแพงนะ โอ้ผลแม่งโคตรแพงเลยว้าว my gosh my gosh นะครับแล้วกดซื้อไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวดาบต่างๆ อย่างเช่นโพวีโพ ดาบโพแล้วก็ ผลอะไรหรือว่าท่อแป๊บอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมผมจะมาทำคลิปสอนแยกนะครับผม อี พี ต่อไปนะผมจะมารีวิว ไม่บอกดีกว่าว่าจะทำอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค ใครไม่กดไลค์ล่ะใครไม่กดไลค์ยังไม่โคตรเก